ผมคิดว่าสมาคมก็คงจะหาทางที่จะ เชิญอิชิออกมาตั้งนานแล้วแต่บังเอิญเนี่ยจังหวะนี้มันผิดเวลาไปหน่อยมันมีประเทศไหนที่นายกสมาคมออกมาให้สัมภาษณ์มากกว่าทางด้านของผู้จัดการทีมหรือว่าผู้เล่น มีกระแสว่าจะเลิกเชียร์จะเลิกทั้งเข้าสนามและจะเลิกดูบอล สวัสดีครับ เสียใจนะเนี่ยจริงๆวันนี้
อืม
เสียใจที่ต้องมาทำรายการอะไรแบบนี้ คือ ไม่ชอบเลยเวลามียอดวิวสูงๆแต่มันเป็นเรื่องที่ เจ็บใจ แล้วก็มีหลายคนอยากเห็นผมพูดเรื่องของอิชิอิที่โดนบีบให้ออกเยอะเหตุผลที่ไม่อยากทำรวดเร็วก็คือเวลาอะไรเกิดขึ้นอยากจะให้มีเวลาคิด คิดดีแล้ว จัดไป
มาคำถามแรกเลยดีกว่าค่ะว่าพี่เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าไม่น่ารอดเพราะว่าพี่พูดเรื่องนี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ผมรู้ว่าอิชิอิมีเปอร์เซ็นต์ไม่รอดสูงมากตั้งแต่วันที่เขาสร้างชื่อให้กับตัวเองและทำในสิ่งที่คนไทยไม่กล้าทำ ก็คือวันที่เขาไม่เชื่อแป้งเนี่ยแหละจริงๆตอนนี้คำว่าแป้ง <laughs> ผมว่าภายในปีนี้และอนาคตนี่คนอาจจะตั้งชื่อลูกว่าแป้งน้อยลงนะตอนนี้ทั้งในวงการการเมืองแล้วก็วงการกีฬานี่คำว่าแป้งนี่
พี่คิดว่าสาเหตุมาจากเรื่องนั้นไหม
ก็หลายคนวงในก็บอกวันนั้นที่เขาตัดสินใจเดินเข้าห้องแต่งตัวแล้วก็ทำให้ทางด้านของนายก เสียหน้าแล้วก็ได้รับคำชมเยอะแยะมากมายเนี่ยวันนั้นน่าจะเป็นวันที่เป็นจุดเริ่มแล้วแหละ คือภาพวันนั้นเนี่ย มันเป็นความโชคร้ายของสังคมเราเพราะว่าสังคมเราเนี่ยมันเหมือนกับคนที่มีอำนาจเนี่ยจะสนหน้าของตัวเองมากกว่าผลงานของชาติดังนั้นวันนั้นในวันที่อิชิอิโชว์อุดมการณ์ว่าเขาต้องการให้นักเตะพักเยอะที่สุดแล้วก็อยากจะต้องกลับห้องแต่งตัวทันทีแต่ทางสมาคมกลับเห็นว่าการจะได้ภาพไปขอบคุณแฟนๆสำคัญกว่าเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไงฮะเราไม่ได้แคร์ผลเราแคร์ภาพฉะนั้นเนี่ยด้วยปรัชญากับอุดมการณ์ที่มันไม่ตรงกันเนี่ยผมคิดว่าสมาคมก็คงจะหาทางที่จะ
อืม อืม
เชิญอิชิออกมาตั้งนานแล้วแต่บังเอิญเนี่ยจังหวะนี้มันผิดเวลาไปหน่อยเพราะว่าไม่เคยเห็นประเทศไหนเหมือนกันที่หลังจากไปชนะทีมอื่น
อืม
หกหนึ่ง แล้วก็โดนเชิญออกก็เป็นสิ่งที่ ไม่แปลกใจเลยสำหรับคนที่อยู่ในวงการแล้วก็มีข่าวนี้มานานอยู่แล้วว่า วัฏจักรของวงการฟุตบอลเนี่ยเวลาเขาจะไล่ใครออกเนี่ยเขาจะมีการตั้งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการจ้างชาวต่างชาติมารออยู่แล้วฉะนั้นจริงๆแต่เขาพูดเรื่องนี้กันมาผมได้ยินเรื่องนี้มาเป็นเดือนแล้วนะว่าอิชิอิคงจะโดนอยู่แล้วแหละ
จ้างมารอนานยังคะพี่แชมป์ หลัง อ๋อ
แต่จังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ผิดและอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นจังหวะทองนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่สามารถจะเกิดกับอิชิอิถ้าเกิดอิชิอิเป็นนักรบ
อืม ไม่ค่อยดี
การตายของเขาครั้งนี้ ประชาชนจะทำอย่างไรซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดตอนท้าย
ทำไมผลงานดีแต่ว่าไม่รอดคะพี่แชมป์เมื่อกี้ที่พี่บอกเขาชนะมาเนี่ยเพิ่งชนะมาเนี่ย แล้ว
ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วครับว่า สิงคโปร์เขาพูดอยู่คำหนึ่งว่า ประเทศจะรุ่งได้เนี่ย ประชาชนส่วนใหญ่จะต้องรู้ก่อนว่า คนมีชื่อเสียงคนมีอำนาจนักการเมืองที่ดีกับไม่ดีต่างกันอย่างไร นี่คือเหตุผลที่คนมีอำนาจพยายามจะกดให้การศึกษาของเราเนี่ยแย่ที่สุดในโลก เพราะเมื่อมันแย่เมื่อทุกคนจนเนี่ยการจ่ายเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เขาชนะได้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันครับ
อืม
มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งซึ่งทั้งประเทศยอมรับว่าพรรคนี้เป็นพรรคเดียวเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ที่อยากจะปฏิวัติประเทศให้มันดีขึ้น เป็นพรรคเดียวที่ไม่เคยมีข่าวซื้อเสียง
อืม
แต่ทุกพรรคมีหมด แล้วทุกคนก็ยอมรับว่ามีพรรคนี้พรรคเดียวที่ไม่ซื้อเสียง ผมถามคุณกลับว่าพรรคพรรคนี้ได้มากกว่าสองร้อยห้าสิบเสียงไหม
อืม
ไม่ได้ และพรรคพรรคนี้ได้เป็นรัฐบาลไหม
อืม
อ่ะฉะนั้นก็เป็นการบอกนะฮะว่าการที่เรารู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไร แต่หลายครั้งผู้บริหารเขาอาจจะไม่ได้มองเหมือนคุณอิชิดีไหม
อืม
ดี แต่ในเมื่อเขาทำดี แต่ในเมื่อเขาทำไม่ถูกใจ ซึ่งสิ่งที่เขาทำไม่ถูกใจอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ได้ ก็มีอันเป็นไป
อืม
ซึ่งอำนาจอันนี้
อืมเป็นไป
อยู่ที่แฟนบอลว่าแฟนบอลจะเอายังไง ซึ่งผมเห็นว่านี่น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับสมาคมกีฬาของทุกประเทศนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีกระแสว่าจะเลิกเชียร์ จริงๆผมตกใจนะ เพราะว่ามีคนบอกจะเลิกไม่เข้าสนามเนี่ยผมเข้าใจนะ
อืม
แต่เขาบอกจะเลิกทั้งเข้าสนามและจะเลิกดูบอลเขาบอกว่าถ้าเกิดนายกสมาคมและสมาคมใจแข็งเอาอิชิออก แฟนบอลก็ต้อง